สวัสดีค่ะ นนนี่จาก เอ็ม จี ช.เอราวัณ รถด้านข้าง MG HS PHEV สีแดงคันนี้ เตรียมพร้อมส่งมอบให้กับคุณโสภาจากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ คุณโสภาได้ทำการโพสต์หาโปรโมชั่นในคลับ MG PHEV นั่นเอง น้องนนนี่เลยทักเข้าไป เพื่อเสนอเกี่ยวกับโปรโมชั่นเด็ดๆของ PHEV ค่ะ แล้วก็ทำการจบและจองที่ MG ช.เอราวัณสาขานครปฐมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนนนี่พาไปดูกันว่าน้องนี่จัดของแถมพิเศษอะไรให้กับคุณโสภาบ้างค่ะ เริ่มจากคันนี้ราคาเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มีทั้งหมด สี่ สีให้ลูกค้าเลือกเลย แต่คุณโสภาเลือกเป็นสีแดงนั่นเองค่ะ ด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light และยังมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้ด้วยค่ะ รถรุ่นนี้มีระบบความปลอดภัยถึง ยี่สิบห้า ระบบ และยังมีกล้องรอบคันให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ ถัดมาที่ด้านข้าง ได้เป็นล้ออัลลอยขอบ สิบแปด นิ้ว พร้อมเซ็นเซอร์วัดลมยาง ที่ขึ้นเตือนที่หน้าจอเรือนไมล์แล้วก็ในระบบ iSmart นั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งความพิเศษเลย ที่เรานี่จัดให้เป็นคิ้วกันสาดแท้จาก เอ็ม จี นั่นเองค่ะ เดี๋ยวนี้พาชมดูภายในกันว่าสำหรับ PHEV สีแดงคันนี้มีความพิเศษอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับรถที่เป็นสีแดง สีดำ และสีเทา ภายในจะเป็นสีดำล้วนเบาะหนัง แต่ถ้าเป็นรถที่เป็นสีขาว ภายในจะเป็นสี two-tone นะคะ เป็น Monaco Blue นั่นเอง และอีกหนึ่งความพิเศษที่นอนนี้จัดให้เป็นกล้องบันทึกหน้ารถของ เอ็ม จี แท้นั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งความพิเศษสำหรับด้านท้ายที่นอนนี่จัดให้กับคุณโสภา รุ่นนี้เดิมทีจะเป็นประตูท้ายไฟฟ้าให้อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่นอนนี่ยังเพิ่มความสะดวกสบายในเรื่องของตัวคลิกเซนเซอร์ให้ด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นของแท้จาก เอ็ม จี เลยนะคะ แล้วก็ด้านในเป็นถาดท้ายแท้จาก เอ็ม จี เช่นเดียวกันค่ะ ที่นอนนี่แถมให้ ฟรีเป็นชุด home charger และอุปกรณ์ชาร์จฉุกเฉินอันนี้ก็แถมให้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ยังอีกหนึ่งความพิเศษก็สามารถเตะปิดได้เช่นเดียวกันนะคะ และอีกหนึ่งความพิเศษกับ MG HS PHEV คันนี้สามารถชาร์จไฟบ้านได้ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ และยังวิ่งไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ถึง หกสิบเจ็ด กิโลเมตรกันเลย ทุกคันที่น้องนนี่ส่งมอบให้ น้องนนี่ชาร์จไฟให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มกันเลยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นที่น้องนนี่อยากฝากกับ MG HS PHEV คันนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ น้องนนี่มีโปรโมชั่นเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีชุดแต่งรอบคัน และคลิกเซนเซอร์แท้จาก เอ็ม จี นั่นเองค่ะ และยังมีฟรีชุด home charger และฟรีค่าแรงและค่าอะไหล่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโล อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนั่นเองค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ การรับประกันแบตอยู่ที่ แปด ปีไม่จำกัดระยะทางนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้น้องนนนี่ต้องขอขอบคุณ คุณโสภาจากจังหวัดปราจีนบุรีอีกหนึ่งครั้งค่ะ ที่เลือกออกรถ MG HS PHEV ที่ MG ช.เอราวัณและยังให้น้องนนนี่เป็นคนดูแลอีกด้วยค่ะ มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว MG ช.เอราวัณวันรับรถควรพิเศษของคุณ สวัสดีค่ะ